คลิปนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับว่าเป็นการหนึ่งหนึ่งปืนลูกซองนะครับผมก็นะครับคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าผมเนี่ยไลฟ์สดอยู่ใน TikTok นะครับคือตอนนั้นเนี่ยผมใกล้จะลงไลฟ์แล้วนะครับก็มีคนมาท้าผมหนึ่งหนึ่งนะครับผมในเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยผมก็คือปฏิเสธนะว่าแบบไม่เอาหรอกครับก็คือแบบผมไก่อ่อนคือแบบหนึ่งหนึ่งไปก็เสียเวลาผมก็แพ้อยู่ดีอะไรเงี้ยก็พูดตรงๆเลยคือแบบว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบหนึ่งหนึ่งแล้วก็คือแบบชอบเล่นธรรมดาคือแพ้มันไม่อะไรหรอกคุณดูแต่เวลาเล่นเนี่ยมันตื่นเต้นเว้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือในตอนนั้นเนี่ยเขาก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้รัวมากแต่ว่าก็คือแบบเขาก็แบบว่าเออไปสร้างห้องรอไปบอกในห้องอะไรอย่างงี้นะคือเอาง่ายๆรอผมแล้วอ่ะผมก็แบบว่าก็เข้ามาในห้องก็คือมาหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เคยบอกกับคนดูไปแล้วนะว่าเอ้ยผมเนี่ยไม่หนึ่งหนึ่งกับใครนะก็คือแบบผมเคยบอกแล้วผมไม่หนึ่งหนึ่งกับใครอีกแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันชวนให้ต้องหนึ่งหนึ่งแล้วก็เลยต้องจัดครับตามคลิปนี้นะครับและในตอนนั้นเนี่ยก็มีคนดูอยู่ประมาณร้อยกว่าเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับฝากช่อง TikTok ที่ผมเอาไว้ไลฟ์หน่อยละกันนะเป็นช่องนี้นะครับเห็นวงเล็บว่า iMac อย่างนี้นะครับไม่ได้แปลว่าผมชื่อ Mac นะครับมันเป็นคำผวนนะครับ iMac แอค ใหม่นั่นเองนะครับและนี่ก็คือช่องหลักของผมนะครับอันนี้ไว้ลงคลิปเป็นหลักนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับส่วนคลิปหนึ่งๆเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะไม่อัดหรอกแต่เห็นมีคนคอมเมนต์บอกให้ผมอัดลง YouTube เนี่ยก็เลยจัดให้เลยครับตอนนั้นก็กลัวแหลกนะเพราะว่าอัดไปด้วยไล่ไปด้วยมันก็คงจะแหลกแต่ก็อ่ะ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วเราเข้าไปรับชมกันยาวๆเลยครับสนุกแน่นอนเลย เบาๆผมนะนะ
Round one.
ผมรู้นะการเล่นคุณจะเล่นยังไงอะ ดันเด้ชัดเลย เฮ้ยกูใส่เฮดเกียร์ป่ะน่ะเฮ้ยเกิดมาจังวะ เอาปั๊มยาได้ปะเนี่ย ปั๊มได้ปะเนี่ย กูปั๊มยับเลย คม อ๋อผมได้ว่า โอ้โห ว้ายแค่ตื่นเล่นได้แล้ว เออกูเตะ เว็บโพตะแปดแปดของพี่ของพี่ป่ะ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาเชื่อหมดทำไงหืม อ้าว มันลื่นเลยครับ <laughs> มันลื่นเหรอ ขึ้นบนแล้วมันลื่นใช่ไหมมันตกใช่ป่ะ <laughs> มันลื่นเลยครับ <laughs> เฮ้ย น้องตาต่อตัวเขามีกันแล้ว เกินเกินไม่เอา
Double kill. Triple kill.
โอ้โหนี่ไง
Chain killer.
รับแขกกันแล้วครับช่วยสับไปครับถ้าไม่สับจะยิงไหวไหม กับเขาก็คงไม่ไหวอะ เสียงเหมือนตัวจริงเลยครับ ไม่อยู่นี่คืออะไรตัวปลอม สองสามสามหนึ่งกระโดดกระดึบกระดึบหน่อยผมสับคลิกซ้ายขวาคิวกระโดดกระดึบกระดึบมันก็ได้ละ ไอ้สามหนึ่งอะ แต่ผมไม่ได้เล่นคีย์บอร์ดเก่าอะ อยู่ในช่วงปรับตัวกับคีย์บอร์ดใหม่ เอออยู่ในช่วงปรับตัวคีย์บอร์ดไป มาสู้คุณตาได้ไง <laughs> แต่ก็สับไวชิบหายเลย <laughs> ผมพูดจริงๆอะ ดูคิวโน่แป๊บนึง ไม่ไหวหรอก
Chain killer.
ไม่ไหวหรอกคิวคิวโชว์หน่อย ไอ้นี่เลยเมื่อกี้ เออเลยเมื่อกี้
Headshot. Chain killer.
ไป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  ผมสับทีไรปวดนิ้วทุกที ยอมยอมยอม แล้ว แล้วเขาสร้างห้องด่านเซเบชั่น เล่นด่านเนี้ย เอ้ยเล่นอันเนี้ย
Helmet protection.
แสดงว่าเขาสายซองเก่าเขารู้ได้ไงวะ วันนี้สายซองเก่าชัวร์ ไม่เอานะไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องมาท้าผมเมื่อกี้นะ ผมโคตรเก่งเลยกูหายใจไม่ออกแล้วตอนนี้ตื่นเต้นจัด
Double kill.
ดูเลยเมื่อกี้กลางไปอีกเลย เฮ้ย ยิงขนาดนี้นึกว่ามาโค สายตาพี่ก็รู้สึกไหมตึง เช่ มัน คือมันต้องอาศัยเชิงเอาอะ ผมไม่ได้ จะยอมอะนะ ดูกระสับดิอะ แล้วยิงหนักเดี๋ยวดูดิ โอ้ เฮ้ย <laughs> เลยเงียบเลยนะ โหดเกิน เลยเงียบเลยนะแหม โอ้กลางปีกบ่อยเกินกูเนี่ยเนี่ยเนี่ยถือมีดบ่อยเกิน เขาเริ่มเขา เขาเริ่มรู้เชิงผมแล้วนะ ซองเหรอใช่ครับกระโดดเป็นกบเลยนะตะขอบคุณน้องกุหลาบด้วยครับผม ขอบคุณครับดอกกุหลาบแล้วขอบคุณจีจีนะครับควงสู้ซอมบี้ไม่ได้ละได้ซอมบี้ยิงเร็ว ไม่ปวดนิ้วเหรอพี่ชาย มันเมื่อยเวลามันสับไปเล่สับไปคนดูมันเมื่อย เต้ครับเต้ พี่ตามีแฟนนะครับมีแล้วครับ ให้เขารู้ไปสำนักเดลต้าแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอบุปผาชนเลย <laughs> แบบนี้ต้องหาหมอนวดแล้วสองพวงได้ โอเคเขาไม่ปล่อยผม เขาให้ผมอยู่เฉยๆหรอก เกิดแค่ ตายเทสแคนเลย โอ้ยเจ็บแล้ว เจ็บแล้วล่ะ โอ้ความเลือด ขวา คลิกซ้ายคลิกขวาคิวครับผม
Helmet protection. Triple kill.
ฝากคลิกซ้ายคลิกขวาคิวครับ
Blue team win.
ขอบคุณครับอ๋อจำได้แล้วคนที่ถ่ายตอนที่ไปงานเกมว่าอ้าวเจอที่งานเกมเลยเหรอ โอเคครับ อีกรอบหนึ่ง แบบ เขา test แคร์นะครับ เหมือน test แคร์เลยใช่ไหม test แคร์เลยนะ
Final round.
หน้าเด้งแล้วปะ
Headshot.
มามาลุยลุย ลุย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 
Okay, let's go. Okay, let's go.
เกินไปเว้ย เข้าหัว
Okay, let's go.
กดกดแท็บทำไมวะกูเล่นตั้งนานแล้วกู มันชินไหม เป็นเกินต้าน เอ้ามันมีสลับด้วยเหรอโทษขอโทษ
Okay, let's go.
เนี่ยแต่ก่อนมาเดินตรงกลางได้นะ อะไรแล้ว ใช่ปะ ตาคนไวโฟล็อกหยอกสวัสดีครับสวัสดี เป็นท้องคน
Red team win.
ไม่ได้เกมขนาดนี้สายตาไม่สั้นหรอครับ ยังไม่สั้นแต่ก็เบลอร์เล่นนานๆอ่ะเบลอผมว่าตายังเบลออยู่เลย เพราะไลฟ์ สองจอนาน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm